ห้ามผ่าข้อเข่าเทียม ถ้ายังไม่พร้อมจะทำสิ่งนี้นะครับ วันนี้ผมมีคำเตือนสำหรับคนที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดข้อเข่าเทียมนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยได้รับข้อมูลมาว่าหลังผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมเนี่ยบางคนก็เดินปวดมากเดินไม่ได้ งอเข่าไม่ดี หรือบางคนก็ได้ผลดีมาก นี่แหละครับที่ผมกำลังจะมาพูดวันนี้ว่า ห้ามผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียม ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะทำสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็คือการทำกายภาพหลังผ่าตัดครับ เพราะการทำกายภาพบำบัดถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นอกเหนือจากเทคนิคการผ่าตัดและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดจะได้ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับการทำกายภาพ เราต้องมีการฝึกเดิน ฝึกงอ ฝึกออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อต้นขาหลังผ่าตัดนะครับ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะทำสิ่งนี้ หรือเรายังคิดว่าเราไม่มีวินัยมากพอนะครับ ผมอยากจะให้พิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ที่จะทำการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียม เพราะการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมไม่ได้เหมือนการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ ที่จะเปลี่ยนปุ๊บเดินได้เลยนะครับ ต้องมีวินัยในการฝึกและทำกายภาพนะครับ มีคนไข้หลายคนนะครับ ที่หลังผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อแล้วไม่ยอมทำกายภาพนะครับทำให้เดินได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ผมเห็นแล้วก็ค่อนข้างเสียดายนะครับ การผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะทำให้เรากลับมาเดินได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องทำกายภาพนะครับ